แกคือขันติคนเดิม สันดานเดิม สันดานดีเดิม กตัญญู ขยัน อดทน ร่าเริง ฉันไม่รู้ว่าต่อไปแก แต่ฉันรู้แต่ว่าแกคือคนเก่งคนหนึ่งที่ ทุกคนให้ความเมตตาแกในหน้านี้มาก่อนแล้ว ขันติ ฉันคนนี้หน้านี้ยังเป็นกำลังใจให้แกเสมอ แกสู้แกเจออะไรมาเยอะมากมายแล้ว ไม่ว่าจะเป็นคำว่าคำดูถูก หรือว่าโอกาสดีๆอะไรทุกอย่างคือแบบแกได้รับ แกได้แก้ไขปัญหา แกได้เจออะไรมามากมาย เป็นกำลังใจให้ ขอให้การผ่าตัดทุกอย่าง แผลต่างๆหายไวๆ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ ข้าพเจ้าขันตินับถือ คุ้มครอง ขอให้ทุกอย่างผ่านไปด้วยดี ได้หมอที่ดี แล้วก็ได้หน้าที่ ตามหวัง ซึ่งก็ยังไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไง ก็ต้องดูดีขึ้นเดี๋ยวเขาทำใหม่นะให้มันดูดีเนาะ ก็ฝากขันติหน้าใหม่ด้วย
อืม
เป็นกำลังใจให้ติด้วยนะครับ ติก็จะทำผลงานออกมาทั้งความแบบคลิปสนุกอะไรเงี้ยตลอดเพื่อให้ทุกคนดูเนาะ
การที่ต้องไปดมยาสลบการที่ต้องผ่านหรือทุกเรื่องอะที่ที่ผ่านในชีวิตอะเราไม่รู้ว่ามันจะดีหรือมันไม่ดีนะที่ที่ติพูดวันนั้นติไม่รู้เลยว่าติจะรอดมาถึงตอนนี้ไหมหรือว่า มันจะมีพิษของอะไรคือไม่รู้อะจนจนตอนตอนนั้นหนึ่งปีแล้วพอติมากลับมาฟังอันนี้ติไม่เคยเปิดดูเลยนะครับทุกคนหนึ่งปีจริงๆติเพิ่งมาเปิดดูตรงนี้แล้วติ ก็ไม่ได้จำไม่ได้ว่าพูดอะไรไปบ้างอะแล้วพอมาสำคัญเลยเป็นคนดีลูก ดื้อได้แต่ดื้อในกรอบอย่าแบบดื้อจนแบบเขาคุมไม่ได้แล้วแบบ มันทำให้ เหมือนเราทั้งเราอ่ะก็เสียใจเขาก็เสียใจอย่าเป็นแบบนั้น พี่เป็นคนดื้อคนหนึ่งนะแต่พี่ดื้อเราได้ดีนะลูกดูดีๆบางเรื่องผู้ใหญ่ห้ามอ่ะเป็นเรื่องที่ ไม่ควรทำจริงๆแต่บางเรื่องผู้ใหญ่ห้ามเขาอาจจะยังไม่เข้าใจเราว่าเราต้องการอะไรว่าเราต้อง รู้ว่าอนาคตมันจะเป็นยังไงอืม อย่างตอนทำ YouTube อะ ผู้ใหญ่จะห้ามตลอดว่า อย่าทำคลิปไปเรียนเถอะทำแบบนี้มันไม่แน่นอนมันเป็นอาชีพที่มันนอน สุดท้ายทุกคนเป็นไงครับอยากเป็นอินฟูอยากเป็นคนดังติก็เป็นคนหนึ่งที่มาจากแบบนั้นนะแก ติดื้อ ติจะทำ ติไม่รู้แหละได้ตังค์ไม่ได้ตังค์ไม่รู้จะดังอยากดัง สุดท้ายอะไม่ถึงกับดังหรอกแต่ก็ เลี้ยงครอบครัวได้เป็นเสาหลักของบ้านอะไรเงี้ย สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องขันตินะครับคลิปนี้จะเป็นคลิปที่ถ่ายทำนานที่สุดครับทุกคนติใช้เวลาหนึ่งปีในการทำคลิปนี้ครับตั้งแต่ก่อนที่จะเป็นขันติเวอร์ชันใหม่กับขันติเวอร์ชันเก่าซึ่งทุกคนเห็นต้นคลิปอาจจะตกใจนะว่าทำไมติขึ้นชื่อคลิปแบบนั้นทุกคนมาฟังคลิปนี้กันครับทุกคนจะจำตินะครับส่วนใหญ่อะก็คือตั้งแต่ที่เก็บสาหร่ายพวงองุ่นที่ตั้งแต่ใส่แว่นใช่ปะซึ่งตอนนั้นน่ะ ก็คือติเนี่ยแหละครับคนเดียวกันแต่แค่ว่ามันยังไม่ใช่เวอร์ชันใหม่ที่หลายๆคนสอบถามว่าพี่ไปทำอะไรมาหน้าตาดีขึ้นดูดีขึ้น แล้วแว่นพี่ไปไหนหรอ แล้วคอนเทนต์พวกรวยจน challenge อะไรเก่าๆ อาหารต่างๆ ทำไมพี่ไม่ค่อยได้ทำแล้ว เป็นข้อสงสัยของหลายๆ คนมากๆ ใช่ไหมครับ วันนี้ติจะมาไขข้อสงสัยแล้วก็จะตอบทุกคำถามที่ทุกคนสงสัยเลยครับ วันนี้ที่ติจะกินนะครับจะเป็นตัวแซลมอนสดนะครับราดกับตัวน้ำซอสดอง ซึ่งเป็นซอสหม่าล่า แล้วก็จะเป็นตัวชีสนะครับชีส dip นะครับที่เอามาจิ้มกับตัวปูอลาสก้าเรืองแสงของเรา ASMR เพราะว่าหลายๆคนน่าจะคิดถึงมากๆ ซึ่งไหนมีใครเคยคอมเมนต์บ้างครับทุกคนว่าแบบพี่ทำไมหน้าเปลี่ยนไปหรือว่ามีใครสงสัยบ้างว่าเอ๊ะทำไมแบบขันติมันดูแบบเปลี่ยนไปเยอะขนาดนี้ครับที่ทุกคนจะจำติได้เมื่อก่อน ตอนที่ติยังใส่แว่นใช่ไหมครับ แล้วตอนนี้ตินะครับได้ทำการไปทำเลสิกมาแล้วอ่ะแต่ไม่ใช่แค่เลสิกอย่างเดียวครับเลสิกคืออะไรคะ คือเป็นการยิงเลเซอร์นะครับผ่าตัดตาเลนนะครับเพื่อที่จะสามารถมองเห็นได้ปกติโดยที่ไม่ต้องใส่แว่นแล้วครับผม แต่หลาย ๆ คนก็อาจจะยังไม่ชินกับติในการถอดแว่นที่ใส่แว่นใช่ไหมครับ วันนี้เราจะมาย้อนดูขันติคนเก่าครับทุกคนว่าคนเก่าที่เปลี่ยนไปแล้วคนเก่าที่ไม่อยู่แล้วเนี่ยเขาเป็นยังไงแล้วเขามีข้อความยังไงฝากถึงติติถ่ายคลิปนี้ไว้ก่อนที่ติจะไปนำทุกอย่าง หนึ่ง ปีที่แล้วจนวันนี้ครบ หนึ่ง ปีติจะมาเปิดดูพร้อมทุกๆ คนครับหายไปทำหน้ามาเหรอพี่หายไปทำอะไรมา แล้วทำไมพี่ก็มีคลิปอยู่ตลอดเวลา ตั้งแต่จัดฟันแล้วทุกคนมีใครเห็นเคยเห็นติจัดฟันบ้างครับ ตลอดทั้ง หก ปี เจ็ด ปีที่ติทำช่องขันติมา ติไม่เคยให้ทุกคนได้เห็นเหล็กจัดฟันติเลย แต่จริงๆแล้วทุกคลิปนั้นติจัดฟันอยู่ตลอดเวลานะครับ เพราะว่าติจัดฟันใส อันนี้คือสิ่งแรกที่ติยังไม่เคยบอกทุกคนนะครับ จริง ๆ ฟันติเนี่ยในคลิปที่ย้อนไปตั้งแต่กินสาหร่ายพวงองุ่นสมัยก่อนทุกคนติจะขึ้นให้ดูนะครับ เป็นคลิปที่ตอนนั้นเนี่ยติก็คือฟันมันจะมีฟันล่างครับที่แบบมีเกนิดนึงแล้วก็ฟันบนก็จะเหยินนิดๆแต่ว่าไม่ได้ดูแย่ แต่ติไปจัดฟันใสทุกคน แล้วก็ค่อยๆดันเข้ามาจนไม่มีใครเคยรู้ครับว่าติเคยจัดฟันแล้วทำคลิปก็กินอยู่รันอยู่ตลอดเวลา
สวัสดีเราขันติ ขันติจุฑารุปปาละวงศ์หรือขันติที่ทุกคนรู้จัก วันนี้ที่ถ่ายวันที่ เจ็ด กันยา สองห้าหกหก ในวัย ยี่สิบห้า ปี ที่ที่มาถ่ายคลิปนี้ติอยากจะเก็บไว้บอกตัวเอง แล้วก็บอกคนอื่นในหลาย ๆ คน ซึ่งในตอนที่ติยังหน้าเก่าอยู่ คือต้องบอกก่อนว่าจริง ๆ ติภูมิใจในหน้าตาตัวเอง มาตั้งแต่เด็กมีความมั่นใจมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว ไม่ได้แบบเสียใจที่แบบอุ้ยทำไมแบบเออแบบดั้งไม่มีหรือว่าแบบดั้งน้อยจมูกบานอะไรคือจริง ๆ ติก็ภูมิใจนะแล้วพ่อแม่ติก็เป็นห่วง หลายคนสงสัยว่าแล้วอยู่ๆมานึกยังไงแบบทำศัลยกรรมหน้าตาจมูกอะไรอย่างเงี้ย มัน ต้องบอกก่อนว่าการที่ทำศัลยกรรมของตัวติเองอ่ะมันเป็นเรื่องใหญ่มากๆที่บ้านเพราะว่าทั้งตระกูลพ่อตระกูลแม่ติไม่มีใครทำศัลยกรรมเลย เต็มที่เขาก็แบบพี่ๆเขาก็แบบจัดฟันกันอะไรเงี้ยครับเออซึ่งขนาดติจะจัดฟันตอนที่จะจัดฟันอ่ะ แล้วคนบอกเอ้าจัดฟันตอนไหนก็ไหนบอกว่าไม่ได้จัดฟันเมื่อตอนที่ทำเมื่อตอนอายุสิบยี่สิบสิบเก้ายี่สิบเมื่อสี่ห้าปีที่แล้วใช่ไหมครับใช่ครับติเพิ่งมาจัดเมื่อตอนยี่สิบสี่ยี่สิบห้านี่เองคือตอนนี้ติยี่สิบห้าเนาะแล้วถามว่าอ้าวทำไมไม่เคยเห็นเหล็กคือติจัดใสครับทุกคนตอนที่ติจัดเนี่ยคือคือคำว่าศัลยกรรมทุกคนเขาพ่อแม่ติเป็นห่วงเขาไม่อยากให้ลูกเจ็บ
โอ้ อืม
เขาผู้ปกครองติป้าติเขาก็แบบว่าไม่อยากเห็นแบบตอนที่เราป่วยเราเจ็บอะไรเงี้ยเขาก็กลัวว่าเอ้ยทำมาถ้ามันไม่ดีล่ะซึ่งแน่นอนเราก็กลัวซึ่งณตอนนี้ที่ติพูดอยู่ตอนนี้ติก็คือยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับแล้วติก็มันก็มีความกังวลเหมือนกันเราไม่รู้เลยว่าณอนาคตหลังจากสามเดือนหกเดือนที่ติจะมาอัดคลิปดูตัวเองอีกทีนึงเนี่ยหน้าตาติผลออกมามันจะเป็นยังไง
เออ อืม
วันนี้ติก็เลยอยากจะมาคุยกับตัวเองด้วย
อืม
คือตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาติทำงานมาหนักมากตั้งแต่อายุพอสิบเก้าใช่ไหมครับตอนปวชเนี่ยคือต้องบอกก่อนว่ามันมีปัญหาอะไรบ้างเออถามว่าทำไมมันต้องทำเนาะ ฉันเป็นคนที่ใช้สมองเยอะมากคือตอนเรียนเนี่ยตอนปวช หนึ่ง สอง สามนะครับก็คือตอนมัธยมปลายเนาะ ติ เรียนได้ สี่จุดศูนย์ศูนย์ ทุกเทอมหกเทอมติด สี่จุดศูนย์
ใช่
ทุกวิชาหกเทอมทุกคนคิดดูคือมันมันแบบโอ๊ยโอ๊ยก็อวดหรือเปล่าเรียนเก่งคืออันนั้นอ่ะมันเป็นเรื่องหนึ่งคือมันมันกว่าจะได้มามันยากมากเพราะว่าเราต้องทำงานเต็มที่มากๆทุกคน แต่ ติ ใช้สมองเยอะมากแล้วตั้งแต่เรียนแล้วก็รวมถึงพออายุสิบเก้าขึ้นมาปีหนึ่งติก็เริ่มทำคลิปเนาะลงแบบช่องเมอร์แมนยงขันติอะไรเงี้ยพอทำปุ๊บมันก็หนักพักผ่อนน้อยต่างๆผมติไปไวกว่าอายุมากคืออายุยี่สิบห้าแต่ว่าผมฉันแบบ
อืม ผมบางมากทุกคนจริงๆอ่ะ
เถิกแล้วบางอ่ะ
อืม
เออจะให้ดูแค่นี้แหละก็คือมันเป็นความไม่มั่นใจอะพูดง่ายๆเราก็เลยคิดว่าแบบสักวันหนึ่งเราจะปลูกผม
อืมอืม
อืมมันก็มีช่วงหนึ่งที่ติดต่อผมที่ทุกคนเห็นว่าผมยาวแล้วแบบพี่ไปทำอะไรมาบ้างทำไมแบบดูอะไรเงี้ยแล้วหลายคนบอกว่าหน้าติดูเด็กมากอันนี้ต้องขอบคุณมากๆคืออาจจะด้วยที่แบบเราใส่แว่นแล้วก็ตาตีตีตีเนาะมันก็แบบอาจจะดูเด็กอะไรเงี้ยครับแล้วก็ผิวติอาจจะแบบขาวๆมันก็เหมือนเด็กเนาะรวมถึง
เออได้คอมเมนต์ไง อ่า
อ่าปัญหาตาติอันนี้อันนี้ทุกคนถ้าทุกคนมองจากตรงเนี้ยจะเห็นเลย ว่า
มันไม่เท่ากัน
ตาติไม่เท่ากัน
หนักมากทุกคนจริงๆอ่ะ
คิ้วตาเนี่ยไม่เท่ากันเห็นไหมถอดแว่นให้ดูเลย แต่ถามว่าทำไมในคลิปมันดูเท่าอ่ะมันก็มีตาสองชั้นปกติไม่ได้ตุ่นไม่ได้อะไรขนาดนี้คือติดติดสติกเกอร์ตาสองชั้นมาตลอดหกถึงเจ็ดหุยตั้งแต่เรียน
ติดติดตั้งแต่เรียนอ่ะทุกคน
เจ็ดแปดปีอ่ะทุกคน
สติกเกอร์อ่ะติดหนึ่งข้างด้วยนะ
การเราติดสติกเกอร์ตาสองชั้นแล้วติดข้างเดียวด้วยคือข้างนี้
ใช่จะติดข้างเดียวมาตลอด
ติกลัวมาก จริงๆไม่ต้องแก้ก็ได้นะแต่แบบเออถ้าเราทำอ่ะชีวิตเราน่าจะสะดวกขึ้นอันนี้คือติอยากอธิบายเพราะติรู้ว่าถ้าฉันทำหน้าใหม่อ่ะณตอนใหม่นะไม่รู้นะอีกสามสี่เดือนที่ทำเนี่ย
อืม
ยังไงต้องมีคนว่าแน่ๆว่าทำทำไมหน้าเดิมดีอยู่แล้วให้ดูเลยเพราะมันว่ามันมีปัญหาจริง
เออ
แล้วก็จมูก
อืม
ดูใส่แว่นไม่มีปัญหาแต่พอดูมุมข้างจริง
อืม
ตรงเนี้ยมันเว้าไปเยอะมากซึ่งพ่อแม่ติดมีดั้งนะ
อืม
<laughs> ดวงอาจจะแบบเออไม่มีอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเว้านะครับเว้าไปเลยแล้วก็อีกตรงก็
โดนเก็บมาเลี้ยงวะ อืม แล้วตอนนั้นผมแบบเถิกตรงนี้มากเลยอ่ะทุกคน
บานนิดหนึ่ง <laughs> ไม่มีดักบานเยอะเลยแต่ก็มันก็โอเคมันก็หายใจได้เนาะแต่ก็คิดว่าถ้ามันแบบเก็บขึ้นมาแล้วแบบมีดั้งขึ้นมานิดนึงน่าจะดูดีแค่นั้นอันนี้ก็คิดไว้นะส่วนจัดฟันก็คืออ่ะเรียบร้อยจัดแล้วนะครับปากก็ใหญ่แบบนี้แหละก็หน้าบานๆเนี่ยแหละไม่ทุบหนุกไม่อะไรทั้งนั้นอ่ะคือปล่อยหน้าบานเนี่ยชอบนะครับ
อืม อ่ามันจะดูดีอ่า อ่า เออ
คือติก็เลยมองว่าวันนี้อยากจะมาบอกตัวเองในอนาคตว่า
อืม
ถ้าเวลาใครมาบอกว่าแกทำทำไมแกอะไรเงี้ยเราไม่รู้นะว่าต่อไปจะเป็นยังไงเว้ยขันติ แกจะต้องเจอกับ สิ่งอะไรต่างๆมากมายณวันนี้แกมีความมั่นใจแกเก่งแล้วสมองแกเก่งแล้ว พอแกเปลี่ยนหน้าตาไปเว้ยเราอยากจะบอกว่าแกอย่าลืมตัวเอง แกคือขันติคนเดิม สันดานเดิม สันดานดีเดิมกตัญญูขยันอดทน ร่าเริง ฉันไม่รู้ว่าต่อไปแกจะไปได้โอกาสเพิ่มไหมหรือว่าแกทำหน้ามาแล้วจะเหมือนเดิมหรือว่าจะแย่ลงหรือจะดีขึ้นแต่ฉันรู้แต่ว่าแกคือคนเก่งคนหนึ่งที่ ทุกคนให้ความเมตตาแกในหน้านี้มาก่อนแล้วฉะนั้นหน้าใหม่ที่มันดีขึ้นอาจจะได้สิ่งที่ดีขึ้นเข้ามา ที่หวังไว้ ก็ เป็นกำลังใจให้แล้วก็อยากจะบอกว่า ถ้าวันไหนที่ท้อ ก็กลับมาดูคลิปนี้ได้เว้ยขันติ ฉันคนนี้หน้านี้ยังเป็นกำลังใจให้แกเสมอ แกสู้แกเจออะไรมาเยอะมากมายแล้วไม่ว่าจะเป็นคำว่าคำดูถูกหรือว่าโอกาสดีๆอะไรทุกอย่างคือแบบแกได้รับแกได้แก้ไขปัญหาแกได้เจออะไรมามากมายแล้ว เดินต่อไปสู้ต่อไป หน้านี้ ขันติคนเดิมคนนี้ในตัวยังเป็นคนเดิมเสมอนะ ถึงแม้หน้าจะเปลี่ยน แต่ ความดีความตั้งใจ จุดมุ่งหมายในชีวิตแกยังไม่เปลี่ยน สู้ เพื่อครอบครัวเพื่อตัวเองเพื่อคนที่รักเราและที่เรารัก คนที่ไม่ชอบเรา ปล่อยเขาไปมันเป็นปัญหาของเขาไม่ใช่ปัญหาของ แก เป็นกำลังใจให้ขอให้การผ่าตัดทุกอย่าง แผลต่างๆหายไวๆขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ ข้าพเจ้าขันตินับถือคุ้มครองขอให้ทุกอย่างผ่านไปด้วยดีได้หมอที่ดีแล้วก็ได้หน้าที่ ตามหวังซึ่งก็ยังไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงก็ขอให้มันออกมาดีแล้วกันแล้วก็ฝากทุกคนที่ถ้าดูคลิปนี้ยันตอนนี้แล้วนะแสดงว่าคุณตั้งใจฟังมากๆก็ขอบคุณมากๆนะครับที่อยากจะฝากบอกว่าแบบ ตียังเป็นตีคนเดิมในรูปแบบที่นะดูดีขึ้นแหละเราต้องดูดีขึ้นเนี่ยเพราะทำใหม่นะให้มันดูดีเนาะ ก็ฝากขันติหน้าใหม่ด้วย
อืม
เป็นกำลังใจให้ติด้วยนะครับติก็จะทำผลงานออกมาทั้งความแบบคลิปสนุกอะไรเงี้ยตลอดเพื่อให้ทุกคนดูเนาะ ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ แล้วเจอกันขันติคนใหม่ เราจะ คิดถึงเธอตลอดไป แล้วเธอก็ต้องคิดถึงเราที่เป็น หน้านี้ด้วยนะ
อืม อืม
ขอบคุณนะ
อืม แก มันเหมือนบ้าเนาะคือ คือคุยกับตัวเองอะอนาคตแล้วตอน คือทุกทุกคนจะเข้าใจว่าการที่เราจะไปแบบการที่ต้องไปดมยาสลบการที่ต้องผ่านหรือทุกเรื่องอะที่ที่ผ่านในชีวิตอะเราไม่รู้ว่ามันจะดีหรือมันไม่ดีนะที่ที่ติพูดวันนั้นติไม่รู้เลยว่าติจะรอดมาถึงตอนนี้ไหมหรือว่า มันจะมีพิษของอะไรคือไม่รู้อะจนจนตอนตอนนั้นหนึ่งปีแล้วพอติมากลับมาฟังอันนี้ติไม่เคยเปิดดูเลยนะครับทุกคนหนึ่งปีจริงๆติเพิ่งมาเปิดดูตรงนี้แล้วติ ก็ไม่ได้จำไม่ได้ว่าพูดอะไรไปบ้างอะแล้วพอมาฟังแล้วแบบแม่ง ชัดใจมากก็คือ ทำให้แบบเราเตือนสติตัวเองว่า เราไม่ได้เปลี่ยนอะไรไปเลยเราเราคือเหมือนเดิมแต่แค่มันด้วยความที่รูปลักษณ์หรือว่าเราการงานที่เราในการลงทุนอะติใช้คำว่าการลงทุนนะติทำนะครับรายละเอียดคือสรุปยังไม่ได้กินอะไรเลยแม่งไปไปสิบนาทีแล้วทุกคน อ่าเตี่ยทำจมูกนะครับเป็นโอเพนแล้วใช้กระดูกซี่โครง ก็คือกระดูกซี่โครงอ่ะตัวเองอ่ะเอามาทำจมูกนะครับเพื่อให้มันบิดได้แล้วก็แบบไม่ไม่ทะลุอะไรเงี้ยเพราะติไม่อยากทะลุนะครับคือติแบบเสียหายไปหลายแสนประมาณสองแสนห้านะครับจมูกแล้วก็แบบ แล้วก็ตาอีกตาอีกหลายหมื่นตานี่คือทำทุกเทคนิคเลยที่เขามีในโลกเนี้ยเพราะว่ามันไม่เท่ากันทั้งคู่แล้วมันหนักมากนะครับต้องแบบเรียงไขมันชั้นตาตัดไขมันชั้นตาแก้ไขกล้ามเนื้อตาอ่อนแรง อะไรอะเยอะมากอะทุกคนลิปขนตาจัดเรียง ใหม่คือเพื่อให้มันแบบดูดีอะทุกคนที่อย่างที่ทุกคนเห็นตอนเนี้ย แล้วก็ ปลูกผม ปลูกผมก็คือก็ไปปลูกข้างหน้ามา สามพัน กราฟนะครับผม ก็ปลูกหลายคนอาจจะอยากรู้รายละเอียดมากไหมทำที่ไหนอะไรยังไงติอันเนี้ยคือเขาติพูดเลยว่าทุกที่อ่ะติขอบคุณทุกที่มากๆทุกที่ติจ่ายเต็มนะครับทุกที่เลยนะครับผมเพราะว่าติต้องการ ติกลัวว่าถ้ามันมีอุบัติเหตุอะไรอ่ะแล้วเรารีวิวอ่ะแล้วถ้ามันไม่ดีจริงๆอะไรเงี้ยมันจะทำให้คนอื่นเสียหายหรือว่าเขาเสียหายหรือเราเสียหายอย่างเงี้ยติก็เลยจ่ายทุกที่เลยนะครับ ผมประมาณ สองแสนห้าหมื่น นะครับแล้วก็จมูกประมาณ สองแสนห้าหมื่น แล้วก็ตาอีกนะครับตามันรวมแบบว่าแบบตอนนั้นโบท็อกแล้วก็ฟิลเลอร์ขมับอีกสามซีซีอีกประมาณ ห้าหมื่น กว่าบาท อ่าคือทั้งหมดแล้วก็ผมด้วยนะครับแล้วก็ถ้ารวมเลสิตอีกประมาณ สองแสน เอออีกประมาณแสนแปดอีกประมาณ สองแสน นะครับเลสิตที่ตาข้างละประมาณแสนหนึ่ง สองแสนนะครับก็เกือบล้านแล้วทุกคนก็น่าจะถึงล้านแล้วถ้ารวมแบบเลเซอร์นู่นนี่นั่นอีกนะครับนั่นแหละทุกอย่างที่ทำมาในหนึ่งปีที่ผ่านมาจนกลายมาเป็นขันติ ตรงนี้นะวันนี้ซึ่งก็คือคนเดิมนั่นแหละครับแต่แค่ว่ามันดูดีขึ้นติอยากจะคลิปนี้อยากจะมาบอกทุกคนแล้วก็บอกกับตัวเองว่า เรายังอยู่กับทุกคนนะ เรายังทำคลิปอยู่นะ ถึงแม้ช่วงนี้กล่องสุ่มมันดังเนาะติก็ทำคลิปกล่องสุ่มตุ๊กตาไงก็รันแบบใส่ทีเลยอาทิตย์ละสามคลิปเลยนะครับช่วงเนี้ย แต่พอกล่องสุ่มแบบพอแบบเออเริ่มเริ่มเล่นน้อยลงอะพูดตรงๆ ต่อไปติก็กลับมาทำ challenge อาหารเหมือนเดิมไม่ได้ทิ้งอาหารไปเลย ไม่เคยลืมความที่ลงมาตั้งแต่ challenge รวยจนอาหารสีไม่ไม่ได้ทิ้งน้องน้องสาวติยังอยู่นะครับ ตัดคลิปให้ติทุกคลิปรวมถึงคลิปนี้อ่าคุณแม่คุณพ่อเพื่อนๆยังอยู่ทุกคนนะครับ ทุกคนที่พี่ที่ collab ทุกคนนะครับ ช่องดังๆทุกท่านติคือไปหาได้ตลอดนะครับ ทุกคนแค่ว่า ติพักฟื้นมายาวมากๆทุกคนมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ติสู้ชีวิตมากคือเดือนหนึ่งติถ่ายเป็นแบบยี่สิบสามสิบคลิปอะเพื่อที่จะอีกสามเดือนติจะไม่ออกกล้องเลย และติไม่ออกกล้องจริงๆนะครับไม่มีใครเคยเห็นหน้าช่วงติหน้าบวมตาบวมหน้าบวมปูกผมจมูกแบบไม่เคยไม่มีใครเห็นเลือดไม่มีเพราะว่าติเก็บตัวสามเดือนตลอดไม่เคยมาไลฟ์สดไม่เคยมีอะไรเลยทุกคนจะเห็นขันติปกติทำคลิปอ่ะอาจจะอยู่ๆก็ปึ้งหน้าเปลี่ยนมานะครับในอยู่คลิปหนึ่งเป็นคลิปอะไรแม่เสือสาวในตาสวยคือเปลี่ยนไปตอนนั้นไปสัมภาษณ์เนาะนั่นแหละแล้วก็มาเป็นนะตอนนี้ติอยากจะขอบคุณทุกคนมากๆแล้วก็คลิปเนี้ยเป็นคลิปที่มักนั่งกินนะแต่ว่าเป็นแบบ กินไปพูดไปแล้วเดี๋ยวติจะคุยกับทุกคนด้วยแหละว่าเออต่อไปเนี้ยเราจะมารันชีวิตอะไรยังไงกันต่อ ขอโทษคนที่ดูแล้วแบบอยากดูตอนที่ติกินแล้วนะครับตอนนี้ติมากินให้แล้วนะครับทุกคน ตอนคนที่ฟังนะก็คือมูฟกลับมานะเพราะว่าติภูมิอันนี้ติขอยัดยกย่องนะครับแว่นที่ติใส่นะครับก็เอาเอาไว้บนหัวเลยนะครับว่าเออเราถอดแว่นแล้วนะครับแต่เรายังมีแว่นเพราะเราเป็นขันติอยู่เนาะเดี๋ยวเราจะมากินแซลมอนอันนี้ก็คือพอดีแหละพอดีเลยแกฉันดองไว้พอดีดองไว้พอดีขอยัดใช้มือนะครับล้างมือสะอาดแล้วเนาะนี่ล้างอันนี้เป็นแบบส่วนของที่แบบ ที่แบบน่ากินมากๆอ่ะแก อันนี้นะแล้วก็อันนี้คือทำแบบแซลมอนเส้นนะครับเส้นสดจุ่มกับตัวน้ำ อืม ด้วยความที่มันสดอะเนาะ แบบเค็มๆกลิ่นมาแล้วก็ ไม่เผ็ดเกินไป อืมอลาสก้าเรืองแสงนี้ติดไปทำสีมาทุกคนจริงๆไม่แนะนำไม่ทำตามเลยนะเพราะว่า ต่อให้เป็นสีผสมอาหารอะแต่ถ้ามันเยอะเกินไปก็อันตรายเนาะแต่ด้วยความที่ ติกล้าทำเพราะว่าหนึ่งติไม่ได้กินตัวกาตัวเปลือกน้องนะก็จะไม่ได้แบบว่าเปื้อนสีอะไรนะครับ อืม อืม เนื้อมันแน่นๆตัวนี้ซื้อมา สองพันห้าร้อย แล้วคนจะบอกว่าหุย กินของดีอิจฉาจัง นานๆกินทีเหมือนกันแพงทุกสัดส่วน ทุกข้อขาทุกจุด แล้วก็ถ้าใครอยากให้ให้ติทำคลิปแบบกินไปพูดไปคุยไปแบบนี้อีกอะ คอมเมนต์ก็มาได้นะติรู้จักพี่ๆหลายๆท่านเพื่อนๆ TikToker YouTuber ทุกท่านติสามารถไปทำคลิปกับเขาได้นะแล้วก็ไปนั่งคุยกันอะไรแบบเนี้ย ติชอบมากเลยเพราะว่า จริงๆแล้วเต็มคนพูดพูดเก่งอยู่แล้ว เวลาติไลฟ์สดติไลฟ์สดสี่ชั่วโมงพูดไม่หยุดสี่ชั่วโมงอะทุกคนคิดดู ว่าติต้องพูดเก่งขนาดไหน บางทีอยู่คนเดียวพูดคนเดียวแล้วนี่ทุกคนในนี้ก็จะมีเนื้ออยู่นะครับ เนื้อมันแน่นๆแล้ว อืมพอไม่ได้จิ้มเนื้อมันจะจืดๆทุกคนต้องจิ้ม แต่ว่ามันเป็นเนื้อแบบ เส้นๆเลยอ่ะเป็นปูแบบเส้นๆแน่นๆอ่ะ ชอบแซลมอนสุด อันนี้คือแบบ เห็นที่ไหนเขากินกันเขาชอบกินกันเงี้ย เนี่ยแล้วเขาก็แบบทำเป็นแบบซูม เยอะเงี้ย มันไม่คาวมันดีอ่ะใครที่ชอบกินแซลมอนนะ คลิปนี้นะ ฉันจัดให้ นี่ชิ้น เป็นไง อืม อืมนุ่มเลยอ่ะขาดเลย ไม่คาวนะ แต่ก็ไม่ขึ้นอันนี้เรื่องจริงนะ ไม่คาวไม่ขึ้น มันก็กินได้เยอะ สดแค่ไหนไม่กล้ามเลยจ้าเด็กบางคนดูคลิปติ กับพ่อแม่ พ่อแม่จำติได้เจอติข้างนอกคือทักบอกว่าลูกดูติดีใจมากๆนะครับแล้วก็ยินดีเลยทักได้หน้านี้หน้าใหม่เนาะเพราะว่าหน้าเก่าไม่มีแล้วนะไปเจอคนที่หน้าคล้ายๆติหน้าเก่าไม่ใช่ติแล้วนะนี่นะครับหน้าใหม่นะครับ <laughs> บอกไว้ก่อนเดี๋ยวจะแบบ นี่ไม่ใช่คนติบอกไม่ใช่ครับผมงงเลยเนาะ อืมหน้าใหม่แล้วจมูกใหม่แล้ว สุดท้ายสิ่งดีๆจะกลับมาเองสิ่งที่พี่หนูเห็นพี่กินทั้งหมดนี้หนูจะมีโอกาสได้กิน หนูจะมีโอกาสได้กินถ้าหนูตั้งใจและมีเป้าหมายที่ดีแต่สำคัญเลยเป็นคนดีลูก ดื้อได้แต่ดื้อในกรอบอย่าแบบดื้อจนแบบเขาคุมไม่ได้แล้วแบบ มันทำให้ เหมือนเราทั้งเราอ่ะก็เสียใจเขาก็เสียใจอย่าเป็นแบบนั้น พี่เป็นคนดื้อคนหนึ่งนะแต่พี่ดื้อเราได้ดีนะลูกดูดีๆ บางเรื่องผู้ใหญ่ห้ามอ่ะเป็นเรื่องที่ ไม่ควรทำจริงๆแต่บางเรื่องผู้ใหญ่ห้ามเขาอาจจะยังไม่เข้าใจเราว่าเราต้องการอะไรว่าเราต้อง รู้ว่าอนาคตมันจะเป็นยังไงอืม อย่างตอนทำ YouTube อะ ผู้ใหญ่จะห้ามตลอดว่า อย่าทำคลิปไปเรียนเถอะทำแบบนี้มันไม่แน่นอนมันเป็นอาชีพที่มันนอน สุดท้ายทุกคนเป็นไงครับอยากเป็นอินฟูอยากเป็นคนดังติก็เป็นคนหนึ่งที่มาจากแบบนั้นนะแก ติดื้อ ติจะทำ ติไม่รู้แหละได้ตังค์ไม่ได้ตังค์ไม่รู้จะดังอยากดัง สุดท้ายอะไม่ถึงกับดังหรอกแต่ก็ เลี้ยงครอบครัวได้เป็นเสาหลักของบ้านอะไรเงี้ย อาหารอลังมากแต่แบบกินได้ไม่เยอะเพราะว่าจุกตั้งแต่ดูดูตัวเองแล้วว่า เอาเงินน้ำตายังมีอยู่เลยนะยังแบบฟืดฟัดอยู่เลยนะ แหมคนบ้าอะไรคุยกับตัวเองได้ขนาดนี้แล้วมันแบบ เนาะทุกคนดูน่าจะรู้คลิปนี้ที่ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับแล้วก็ขอลาไปก่อนแล้วก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับว่าติจะมากินอะไรอีกหรือว่าจะเปิดกล่องสุ่มอะไรอีกนะครับบ๊ายบายมีความสุขมากนะ เลิฟยูครับ